สำหรับใครที่ชอบตั้งแคมป์ริมทะเลนะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคนครับ
ค่ะ วันนี้นี่เราเปลี่ยน location อีกแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่
หาดจอมพลครับผม
ใช่ค่ะ
แนะนำเลยอีกสถานที่หนึ่งนะสำหรับใครที่ชอบแบบสไตล์แบบว่า
กางเต็นท์พักผ่อนริมชายหาดนะคะ
ชายหาด
เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเรามาอยู่ที่หาดจอมพลเนี่ยเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างเนาะ
จะไปชมกิจกรรมกันเลยดีกว่า
ไป
ไป โอเคครับดูด้านหลังเรานะฮะตอนนี้เต็นท์ของพี่นัทนะครับกำลังทำการกางเต็นท์นะวันนี้เปิดซิงเต็นท์แรกเลยรวมกันประมาณ 6-7 คนได้มาดูกัน การกางเต็นท์นะเริ่มจากการขึ้นโครงก่อนแล้วก็ติดผ้าตัวเต็นท์แล้วก็ตามด้วย flysheet ดู <laughs> วุ่นวายใช่ไหมเป็นการกางเต็นท์ที่ใช้คนเยอะที่สุดในโลกปกติเต็นท์นี้เขากางกันไม่เกินสองคนนะ
เหมือนกางเต็นท์แบบงานบวชอะไรสักอย่างอ่ะ Oh my God!
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้
ใช่
ว เดี๋ยวไปดูเต็นท์ของเรากันดีกว่าค่ะ
ไป
ไปเลย ยังไม่ไปอีก ไปดิ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ครัวจอมพลนะคะ
ใช่ครับเป็นครัวอาหารของหาดจอมพลที่นี่
ใช่ บางคนอาจจะไม่ได้มากางเต็นท์ไม่ได้มาพักค้างคืนก็มารับประทานอาหารที่นี่ได้
ต้องครับ มาเที่ยวมาอะไรประมาณนี้มาแวบๆมาเล่นน้ำแล้วก็พาลูกมาเล่นน้ำแล้วก็กลับแล้วก็มีร้านอาหารเดี๋ยวจะมาดูอาหารเราวันนี้คือเป็นออเดิร์ฟก่อนสัก2อย่าง
ใช่ค่ะ
นะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
ครับ
เจอกันอีกทีนึง บ๊ายบาย
บาย
ค่ะทุกคนตอนนี้ ก็นี่ รับประทานอาหารเกลี้ยง <laughs> เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
เกลี้ยงเลย ครับผมรสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยมากๆเลยค่ะ
แนะนำเลยนะใครที่มาพักผ่อนที่นี่นะฮะรสชาติถูกปากราคาถูกใจแน่นอนนะที่นี่
ใช่แล้ว
แนะนำเลยโอเค
บริการก็ดีเยี่ยม
ใช่เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอื่นกันเลยดีกว่า
ไปเลย
สำหรับตอนนี้เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับสำหรับหาดจอมพลนี้ก็มีมุมบรรยากาศให้ถ่ายรูปนะเยอะแยะมากมายเลยนะเดี๋ยวเรามาชมกันแล้วกันนะ โอเคครับช่วงนี้นะฮะก็เป็นบรรยากาศเย็นแล้วนะครับผมเป็นเวลาที่เราต้องทำอาหารกันนะฮะนี่ ดูนะพี่หมิวเราก็ได้กำลังประกอบอาหารอยู่ฝั่งนี้แล้วก็จะมี พี่เบสนะน้องแชมป์น้องพีของเราร่วมกันประกอบอาหารกันอยู่นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าอาหารมื้อนี้ของเราเนี่ยจะมีอะไรบ้างไปกันเลย ดูฝีมือน้องแชมป์ในการสับดูข้อมือนี้รัวๆเลยโอ้โห แชมป์มาเที่ยวที่นี่แม่รู้ป่ะเนี่ย
ยังไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้เราบอกแม่ว่าไปไหน
มีงานน้องซ้อม
ส่วนฝั่งนี้นะเป็นของจานเบสเราแล้วเมนูอะไรวันนี้มั้ง
ย่างครับพี่วันนี้
โดยน้องพีนะฉายาของพีคือพีปลาหมึกซิ่งดูฝีมือการย่างปลาหมึก นี่ยังไม่สุกดีนะ
ทีเด็ดทีเด็ดเดี๋ยวต้องดูตอนสุก
ตัวนี้ก็จะเป็นช่วงที่กำลังจะทำน้ำจิ้มนะแล้วก็เช่นเคยก็มีพี่นัทกับพี่แนนมา
A few moments later.
ตอนนี้เมนูของเรานะในชุดแรกเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้จะเป็นหม่าล่าแล้วก็อันนี้เป็นส้มตำปลาร้าใส่หอยดองนะซึ่งได้หมดไปแล้วอันนี้เป็นอะไร
เอ็นวัวย่าง
<laughs>
เอ็นแก้ว
เอ็นแก้วเอ็นแก้ว
แก้วโลละ250 บาท
โอ้กินไม่ธรรมดานะกินแพงด้วย ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาช่วงเย็นแล้วนะครับโอ้บรรยากาศยิ่งเย็นยิ่งดีมากๆครับลมที่มาจากทะเลเนี่ยถ้าช่วงกลางวันนี้ค่อนข้างจะร้อนหน่อยเพราะว่าลมมันจะขึ้นมาตามไอของทรายนะแต่ช่วงเย็นแล้วก็การเรียกว่าโคตรดีเลยดีกว่านะใครที่ชอบแบบเปลี่ยน feel จากในป่าริมลำธารมาเป็นริมทะเลนะฮะแนะนำเลยแล้วกันกับที่นี่นะครับหาดจอมพลครับผม
Okay.
ทำอะไรกันนะ
ไปตรงนู้นดีกว่าไหมเปียกๆหน่อย
ดูดิ
ยามาก่อน
เป็นไงดำแล้ว
ดำแล้ว เล่นแป๊บเดียวเนี่ย
นอนเลยนอนนอน นอนเลยเอาไก่ตรงไก่ตรงไก่ตรง เอา
พอเสร็จแล้วจากที่เราถมทรายเราจะลองขึ้นไปยืนข้างบนดู โดยให้พี่เบสขึ้นยืนว่าจะมีความแข็งแรงหรือเปล่าจากที่เราได้เสริมทรายเข้าไปแล้วเป็นไงบ้าง
โอ้คนเมย์ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย คนหนัก
ไปเดี๋ยวขอกลับ
โอ้น้ำเข้าหลังแล้ว
เฮ้ย
หาดจอมพลนี้ของเราก็จะอยู่ที่ในหาดเจ้าสำราญนะครับผมมาจากราชบุรีเนี่ยขับรถประมาณชั่วโมงเศษๆนี้เองนะก็ถึงแล้วนะครับไม่ต้องไปไกลเลย นะครับบรรยากาศดีมากๆเลยช่วงเย็น ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับทุกคนครับเดี๋ยว
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb.
อรุณสวัสดิ์กันทุกคนครับ จะให้ดูบรรยากาศในช่วงเช้าแล้วกันนะครับ ว่าช่วงเช้าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศดีมากๆครับ แล้วก็ช่วงเช้าลมจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำภารกิจก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ
เมนูในช่วงเช้าของเรานะก็จะเป็นเมนูง่ายๆเลยนี่มาม่าใส่หมูสับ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  เดี๋ยวนี้เริ่มเป็นงานแล้ว <laughs> เริ่มเอาของมาน้อยลงเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนแล้วกันครับสำหรับช่วงสายๆอีกวันนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนนี่ไปบินโดรนเก็บภาพบรรยากาศสวยๆกันเลยดีกว่าครับทุกคนแล้วอย่าลืมนะครับทุกครั้งนะฮะถ้าจะบินโดรนก็ต้องมีใบอนุญาตก่อนนะครับผมแล้วก็ต้องขอผู้ดูแลสถานที่ด้วยนะครับก่อนที่เราจะนำขึ้นบินไม่งั้นผิดกฎหมายนะครับทุกคนไปกันเลยดีกว่าครับไป
Have you ever met someone you could not?
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same.
เฮ้ยพี่นัทเลยมาแล้ว มาเร็วเร็วเร็ว
นี่เรามานี่เรา ชื่ออะไรนะตัวนี้ชื่ออะไรนะ มาแล้ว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 มานี่เรามานี่เรา
ตาย
ไปแล้วไปแล้ว เนี่ยมีน้องหมามาเล่นน้ำด้วย โอ้โห อันนี้เป็น สุนัขที่อยู่ในบริเวณของหาดจอมพลนะแสดงว่าน้องมาลงมาเล่นน้ำประจำนี่น่ารักมากๆเลยไปขึ้นฝั่งแล้วขึ้นฝั่งไป ขึ้นฝั่งไป ปรวิทย์ ขึ้นฝั่งไป ผมตั้งชื่อให้มันว่าชื่อปรวิทย์นะฮะขึ้นฝั่งไปแล้วส่วนน้องก็ปลอดภัยไปเดี๋ยวเราไปลึกกว่านี้อีกนิดหนึ่งแล้วกัน มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง
กัด
ปลาหมึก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 
ใครเห็นก็ว่าตาย โอ้ไม่ตาย ตายดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเจ็บเจ็บนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ยบอกแล้วมันกัด เลือดออก
นิดเดียวนิดเดียวนี่คือ ปลาหมึกนะ
พวกมึงใจปลาซิว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะมีวันนี้จะมีกิจกรรมกันนิดหน่อยเป็นการแข่งขันดำน้ำใครที่ขึ้นมาก่อนแพ้ส่วนใครที่อยู่นานที่สุดคนนั้นเราก็จะมีรางวัลให้นะเป็นบ้านพร้อมหนี้สิน บัตรนั่งชมเครื่องบินไปกับกรุงเทพสหรัฐอเมริกา แล้วก็มีบัตรเล่นน้ำฟรีที่ฟาร์มจระเข้สามพราน
ไม่เอาเลย แม่แต่ละอย่าง
นะพร้อมนะนี่ก็เป็นพี่หนูพี่นัทพี่เบสน้องแชมป์น้องพี
แกโกงนะ
ไม่มีโกงไม่โกงไม่โกงไม่โกง ใครว่าใครชนะรบกวนเดี๋ยวคอมเมนต์ไปใต้คลิปเลยแล้วกันทุกคนครับโอเคครับพร้อม
สาม
นับ3 4ไป ตอนนี้นะเงียบไปอยู่ฮะ ไม่มีใครโกงครับตอนนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูคนชนะกันครับ
แกล้งกูไอ้เหี้ย
จำลง ยังครับ พี่นัดลง หนูลงไปหนูลง
ก็ดี
โอ้ยดี นี่
เนี่ยตีหน้าอกผมอ่ะ
เหลือใครเหลือใคร
ไอ้เบี้ย
ผีมันอึดชิบหายเลย
ชนะแล้วไอ้คุย อยากรู้ใครแกล้งกู
เฮ้ยใครแก้ววะ
กูได้ยินเสียงแย้ม
เฮ้ยมีใครขึ้นก่อนเปล่าวะ
ไม่มี
ได้ยินแล้ว
เดี๋ยวมาดูว่าใครขึ้นคนแรกแล้วคนสุดท้ายคือน้องพีของเรานะขึ้นคนสุดท้ายหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปอีกทีแล้วกันโอเคว่ามีใครโกงบ้าง
รู้เลยมีโกงแน่ๆอย่างน้อย3 คน
ไอ้พวกโง่ ซ่อนตัว
ไป
ไป
จริงหาดทรายที่หาดจอมพลอย่างนี้นะครับมีความเป็นธรรมชาติมากเจอทั้งกุ้งหอยปูปลาคือเยอะเลยที่ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับใครที่พบเจอยังไงก็ปล่อยเขาคืนกลับสู่ธรรมชาติเถอะครับอย่านำกลับบ้านเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นบาปกับเราแล้วก็เป็นการทำลายธรรมชาติด้วย ขออนุญาตขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าก่อนแล้วกันก่อนที่เราจะเดินทางกลับกัน ครับผมไปกันเลยครับไป ในส่วนตรงนี้นะก็จะแยกห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงอย่างชัดเจนเลยนะครับคือไม่ต้องห่วงว่าจะรวมกันหรือว่าอะไรนะเพราะว่าเป็นสุขาชายอาบน้ำจืดแล้วก็จะมีสุขาหญิงนะเพื่อความปลอดภัยนะครับผมไปเข้าไปดูห้องน้ำกันเลยดีกว่า ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งโซนนะสำหรับล้างตัวก่อนนะครับผมล้างตัวก่อนที่จะเข้าไปอาบน้ำแล้วนี่ก็จะเป็นโซนในห้องน้ำของห้องน้ำชายนะ ใหญ่มากเลย
One hour later.
ค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราอยู่ที่นี่เนาะที่ไหน
หาดจอมพลนะอยู่จังหวัดเพชรบุรีนี่เอง ครับซึ่งเดินทางมาไม่ไกลเลยถ้าใครอยู่แถวกรุงเทพนะครับ
ขับรถมาไกลมาก
คือเราสรุปเลยดีกว่าว่าใครที่มาช่วงกลางวันเที่ยงๆหรือบ่ายๆอาจจะร้อนนิดนึง
ใช่อาจจะร้อนนิดนึงแต่ว่าพอตอนเย็นอากาศมันก็เริ่มเปลี่ยนอากาศมันก็จะเย็นขึ้นช่วงกลางคืนอะไรเงี้ยอากาศดีมากลมดีมากค่าบริการในการเข้าที่นี่นะคะก็คือใครจะมากางเต็นท์เหมือนที่เรามาเนาะ
ครับผม
ก็คนละ100 บาทค่าไฟไม่เสีย
ใช่ค่าไฟไม่เสียค่าน้ำไม่เสียไม่มีอะไรเสียเลย
เสียแค่ค่าเข้า
แถมมีร้านอาหารให้กินมีร้านของชำใครที่ไม่ได้ซื้อของมาก็มีร้านของชำให้แล้วก็ห้องน้ำเป็นไงบ้าง
ห้องน้ำดีมากนะคะแล้วก็ไม่ใช่ห้องน้ำรวม
ตอนคืนก็จะมีพี่ๆทหารนะคือทุกชั่วโมงเลยสังเกตจะพี่ๆมาเดินตรวจเวร
คอยเดินผลัดเปลี่ยนว่าแบบเรามีอะไรให้ช่วยเหลือไหมอะไรอย่างเงี้ยคอยช่วยคอยบริการ
ครับผมคือดีแนะนำเลยใครที่จะมาท่องเที่ยวสไตล์แบบว่าริมทะเลอะไรประมาณนี้ตั้งแคมป์ริมทะเลนะ
หรือถ้าใครจะไม่ได้มากางเต็นท์เนาะที่นี่เขาก็เปิดบริการที่แบบว่า
คือมีบ้านพักให้นะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้เลย
ใช่
นะครับใครที่จะมาเที่ยวเลยก็เดี๋ยวติดต่อ พี่ๆเขาได้เลยนะบริการดีมากคุยดีดูแลดี
ค่ะสำหรับทริปนี้นะคะ ก็ฝากที่นี่ไว้ด้วยนะคะ หาดจอมพลแล้วก็อย่าลืมนะคะทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ช่อง Billy Channel ด้วยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็อย่าลืมเหมือนเดิมกดกระดิ่งดิ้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 งให้ด้วยแล้วกันนะฮะเพื่อแจ้งเตือนความสนุกสนานของพวกเราแล้วทริปหน้าพวกเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกัน
อย่าลืมติดตามชมนะคะ เจอกันทริปหน้าค่ะทุกคน
บ๊ายบาย